เปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินนะฮะ อี พี นี้จัดให้แบบว้าวๆเลยนะครับ เพราะว่าธุรกิจที่จะพาไปเจอกันนะฮะ ต้องบอกว่าไอเดียเขาดีมากๆครับ เป็นเฟรนช์ฟรายจากถั่วเขียวนั่นเองคุณผู้ชมครับ เรียกว่าเป็นครั้งแรกเลยนะฮะที่นำถั่วเขียวเนี่ยมาเป็นวัตถุดิบในการทำเฟรนช์ฟรายนั่นเองนะฮะ และต้องบอกนะฮะว่าเป็นฝีมือของคนไทยและเป็นอาหารทางเลือกให้สำหรับคนที่รักสุขภาพด้วยนะครับ และความว้าวยังไม่หมดเท่านี้นะฮะ เพราะว่าเขาสร้างยอดขายต่อเดือนนะ สี่ถึงห้าแสนบาทต่อเดือนเลยละครับ สวัสดีคร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ับนี่
สวัสดีครับ
พี่โอ๊คนะฮะเจ้าของธุรกิจ ZENFRY
เซนไฟเซนไฟถั่วเขียวทองครับใช่ใช่
ใช่ไหมฮะ โอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเรานั่งกันดีกว่าพี่
ได้เลย
ปกติแล้วเนี่ยเราจะเห็นเฟรนช์ฟรายที่มาจากมันฝรั่ง
มันฝรั่งใช่
อ่าใช่ทำไมต้องเป็นถั่วเขียว
ถั่วเขียวเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยเขามีคุณประโยชน์ดีมากนะ
ครับ
ไขมันเขาต่ำมาก แล้วก็เขามีไฟเบอร์สูง
ไขมันต่ำ
แล้วสุดท้ายอีกอย่างหนึ่งเมื่อถั่วเขียวเขาเลาะเปลือกอะครับ
ครับ
มันจะเป็นสีเหลืองทอง
อ๋อ
เวลาเราเอาไปทอดอะมันจะขึ้นรูปมันจะใกล้เคียงกับเฟรนช์ฟราย
อ่า อ่าครับครับ
เราก็เลยเลือกเลยว่าเออเอาเราเอาถั่วเขียวเนี่ยแหละมาลองทำเป็นเฟรนช์ฟรายดู
ซึ่งผมต้องบอกนะคุณผู้ชมฮะว่านี่คือครั้งแรกของประเทศไทย และคือครั้งแรกของโลกด้วย ในการนำถั่วเขียวนะฮะมาเป็นวัตถุดิบในการทำเฟรนช์ฟราย
ใช่ ใช่ เอาเมล็ดถั่วเขียวมาเลาะเปลือกแล้วขึ้นรูปเลยนะ
ขึ้นยากไหมกระบวนการต่างๆที่เราทำมา
ไม่ยากครับ แต่ยากมาก ยากมาก <laughs> ไม่ยากแต่ยากมากมากกอไก่หลายตัวเลย
ไม่ยากแต่ยากมากคือยังไง ครับ
คือเราพยายามที่จะตั้งชื่อมันว่าเป็นเฟรนช์ฟรายไม่ใช่ว่าถั่วทอด
อืมอืมอืม
ดังนั้นแปลว่าเราก็ต้องพยายามขึ้นรูปให้มันมี texture ลักษณะใกล้เคียงกับเฟรนช์ฟรายไง
ครับ
มันก็เลยยากมาก เพราะว่าตัวถั่วเขียวเองเวลาบดโดนความร้อนนิดนึง texture มันก็เปลี่ยนแล้วกระบวนการการผลิตถั่วเขียวกวนเพื่อขึ้นรูปเป็นแท่งเฟรนช์ฟรายเนี่ยมันก็เลยยากมากใช้เวลานานสามปีกว่าจะเสร็จ
อื ม มาพูดถึงความว้าวของถั่วเขียวพี่บ้างดีกว่ามันว้าวยังไงฮะมันแตกต่างยังไงกับมันฝรั่งทั่วไป
โอ้โห มันว้าวเยอะมากนะ แต่เดี๋ยวสรุปให้ฟัง สามสี่ข้อ
เอามาจัดมาเลยครับ
ว้าวแรกก็คือว่าเราใช้วัตถุดิบจากเกษตรกรไทย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมล็ดถั่วเขียวที่เอามาผลิตเป็นเฟรนช์ฟรายเนี่ยปลอดสารเคมี
อืม ครับ
ว้าวที่สอง ถั่วเขียวที่ปลอดสารเคมีเนี่ยพี่ไม่ใช่ใช้ถั่วเขียวสายพันธุ์เดียวด้วย
ครับ
สายพันธุ์เดียวขึ้นรูปไม่ได้ เราหาส่วนผสมถั่วเขียวเนี่ยเป็นร้อยสูตร กว่าจะได้ขึ้นมาเป็นสูตรของเฟรนช์ฟราย
อ๋อ
หลักการ sample space เลือกจากสองสูตรจากเป็นร้อยสูตรเลย อันนี้คือว้าวที่สอง ว้าวที่สามก็คืออันนี้ผลิตภัณฑ์แล้ว
ครับ
เฟรนช์ฟรายพี่นะ ไม่บอกแล้วว่าอร่อยหรือเปล่าแล้วแต่คนชอบ
อืม อืม
แต่มั่นใจเลยว่ากรอบมาก
กรอบนาน
กินแล้วกัดแล้วแบบกรอบกรึบเลยอ่ะ
อ๋อจริงเหรอ
อันนี้คือจุดต่างเลย ว้าวที่สี่กินแบบไม่รู้สึกผิดของจริง เพราะไม่มีสารก่อมะเร็งที่ชื่ออะคริลามาย
ขอลองทานดูหน่อย มีแบบโรยผงด้วย แล้วก็มีแบบว่า original ด้วยนะคุณผู้ชมฮะหน้าตาเป็นอย่างนี้
ว้าว เหมือนกินถั่ว
เหมือนกินถั่วนะผมลองทานดูนะคุณผู้ชมฮะ
อ่าอย่าไปอ่ะอ่ากรอบทำไมเสียงกรอบขนาดนี้
อืม นี่ไม่ได้ใส่ซาวนะจะบอกให้ ของจริง
<laughs>
อร่อยขนาดนี้ ไอเดียดีขนาดนี้ ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างฮะ หลังจากที่เรา launch product ออกมา
มันดีกว่าที่คิดมากนะ เพราะว่าจริงๆอ่ะพี่เพิ่ง launch ออกไปจริงแล้วอ่ะเต็มรูปแบบก็คือกลางปีหกห้าก็ประมาณสักปีครึ่ง
ครับ อืมไปก็
วันนี้เราได้ส่งออกไปต่างประเทศแล้วด้วย ไปประเทศสวิตเซอร์แลนด์ว้าวไหม
ว้าวมากส่งไปแต่ละล็อตเนี่ยจำนวนเท่าไหร่
โอเค ก็เพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับ รอบล่าสุดก็ หนึ่งหมื่นหกพัน กิโลก็ประมาณ สี่หมื่น ถุง อันนี้คือผลตอบรับในของต่างประเทศเนาะ
ครับ
ส่วนในไทยก็ทำเป็น frozen ครับ จากปีแล้วมาถึงปีนี้เนี่ยเราเติบโตเกิน
อืม
ร้อยเปอร์เซ็นต์เลยภาพรวมเฉลี่ยปีที่แล้วแค่แบบ สี่ห้าหมื่น ต่อเดือน ตอนนี้ก็หลักแสนแบบ
อืม
สี่ห้าแสนต่อเดือนแล้วโหใช่ครับ เฉลี่ยเราก็โตขึ้นมาเกือบแบบโอ้หลายเท่านะ
โตไวมากเลยอ่ะ
ไวครับปีหน้าก็ตั้งเป้าว่าจะโตมากกว่านี้อีก
เออ คือเรียกว่าว้าวทุกมิติเลยคุณผู้ชมฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของแผนธุรกิจการพัฒนานะฮะแล้วก็รวมถึงยอดขายด้วยทราบมานะฮะว่าพี่โอ๊บเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการ
ดีขึ้น โตขึ้นเรื่อยๆ
จี เอส บี Smart Franchise กับธนาคารออมสินด้วยใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับใช่แล้ว
ได้ประโยชน์ยังไงกับโครงการนี้บ้างครับ
คืออย่างแรกที่พี่ได้เลยพี่ได้ทักษะและก็ความรู้ในการบริหารจัดการหน้าร้านคือเรามาจากโรงงานเนาะเราก็ไม่ได้เก่งตอนแรกเราคิดว่าง่ายไง
อืม
การมีหน้าร้านมันก็ทอดขายไปสิไม่ใช่
อืม
มันมีรายละเอียดมากการที่พี่ได้เข้าไปเรียนรู้เกี่ยวกับระบบว่าเอหน้าร้านจะทำยังไงให้อยู่รอดและสามารถที่จะเป็นแฟรนไชส์ต้นแบบ
ครับ
ให้คนมาซื้อต่อเนี่ยเราต้องมีอะไรความรู้อะไร control อะไรอันนี้เป็นจุดแรกที่พี่ได้เลยเป็นโครงการที่รู้สึกว่าก็เปลี่ยนความคิดของเรานะ
อืม
โหได้ความรู้เยอะมาก
เดี๋ยวเรียกว่าได้ประโยชน์เต็มๆ
ใช่
นะครับโครงการนี้พี่โอ๊คครับผมขอเปิดวาร์ปหน่อยเพื่อนๆดูอยู่อยากจะชิมอยากจะซื้อเนี่ยสามารถจัดหาได้ที่ไหนบ้างครับ
มีสามช่องทาง
ครับ
ช่องทางแรกก็ตามเพจเพจชื่อ ZENFRY Thailand นะครับก็จะมีแอดมินตอบอยู่ครับยี่สิบสี่ชั่วโมงตอบเลยขนส่งถึงหน้าบ้านสองแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เป็นสายแม่บ้านสายทำกับข้าวก็ไป
อืม ครับ โอเคครับ
retail เลยครับครบทุกสาขา
ครับ
เลมอนฟาร์มภาคเหนือก็ริมปิง
อืม
ก็สามารถเข้าไปซื้อเป็นเป็นถุงเนี่ยซื้อกลับไปทำที่บ้านได้สามก็ปีหน้าก็จะเจอ store พวกเราเยอะขึ้นอย่างน้อยเราตั้งเป้าว่าปีหน้าสิบสาขาเราต้องมีก็ถ้าเจอก็เดินเข้ามาก็จะมีผงเขย่า
อืม ครับ คุณผู้ชมฮะต้องบอกว่าธุรกิจของพี่โอ๊บเนี่ยไม่ธรรมดานะฮะทั้งไอเดียก็ว้าวนะครับผมแถมยอดขายเนี่ยก็ว้าวด้วยเหมือนกัน
ครับ ครับ โตขึ้นครับครับ
ไม่ธรรมดามากๆนะฮะวันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะฮะที่แบบว่าแบ่งปันสิ่งดีๆความรู้ไอเดียในการทำธุรกิจให้เราในวันนี้เช่นเดียวกับคุณผู้ชมนะครับถ้ามีไอเดียธุรกิจเจ๋งๆนะฮะแต่ว่ายังขาดเรื่องของเงินทุนนะคุณผู้ชมครับสามารถติดต่อสอบถามเกี่ยวกับเรื่องของสินเชื่อเพื่อการลงทุนนะครับรวมถึงสินเชื่อ
ใช่
เอส เอ็ม อี ได้ที่ธนาคารออมสินทุกๆสาขาเลยนะฮะหรือว่าเข้าไปสอบถามเพิ่มเติมรวมถึงศึกษารายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ช่องทางที่ขึ้นอยู่ตรงนี้เลยนะครับคุณผู้ชมฮะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณพี่โอมมากๆนะครับและ อี พี ต่อไปนะฮะกับเปิดวาร์ปธุรกิจสุดว้าวโดยธนาคารออมสินเราจะพาไปที่ไหนไปเปิดวาร์ปกับธุรกิจอะไรติดตามให้ดีนะฮะสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ